เดี๋ยวไม่ได้เห็นลูกทุเรียนนะคะ อันนี้ก็จะเดินนับดูต้นที่มันโตๆนะ อนาคตมองไม่เห็นนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าเราจะอยู่ได้ถึงวันไหน อยากเห็นลูกทุเรียนก่อน เดี๋ยวนับเลย มา มา นี่ต้นที่หนึ่ง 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 เอาต้นนี้นะ ต้นเนี้ย ต้นที่หนึ่ง นี่ต้นนี้ต้นที่หนึ่งนะ นับแล้ว
เราจะกาเหมือนไอ้เลือกผู้แทน
เนี่ย ต้นที่หนึ่งแล้ว นี่ต้นนี้เราเอาต้นที่หนึ่ง
ต้นหนึ่งแล้วขีดเลข ไอ้ขีดครั้งหนึ่งเนาะ
ใช่ใช่
เหมือนไอ้กาไอ้เลือกผู้แทนแหละพี่น้อง พี่น้องเนี่ยต้นนี้ล่ะ
ต้นนี้เหรอ เดี๋ยวดูนับกิ่งก่อน เดี๋ยวนับกิ่ง เราจะสำรวจแบบนี้กันเลยนะ จะสำรวจดูกิ่งก้านสาขาต้น
โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่
สมบูรณ์
ขีด ขีดเลย
โอเค ตัวนี้เอาขีด
ขีด ต้นไหนที่ใหญ่ๆ แล้วก็เอาหลายๆ ลูกอ่ะ ไอ้ต้นเล็กๆ เราก็เอาสักสองลูก
ต้นนี้เหรอ ต้นนี้นะ กิ่งก้าน อ๋อ ได้สองลูกอยู่ เอาขีด เธอได้อยู่ เธอเข้าท่าอยู่นะ
ขีดได้ห้าอันแล้วก็ทับเหมือนไอ้เลือกผู้แทนเด้อ
เออ ต้นนี้สูงยาวเข่าดี
เอาบ่
ลำต้นสวย
สวยไหม
โอเค ให้เธอสองลูก
เออ
ให้สองลูก สองลูก ต้นเนี้ย มามามาค่ะ ไม่รอแล้วเนอะพี่น้องค่ะ ไม่รอแล้วเด้อ ใครรอก็รอไป ทางนี้ไม่รอหรอก
นั่นน่ะ ต้นนั้นสิ เดินเข้าไปดูสิ ไปตรวจดู
ต้นนี้ โอ้ย ต้นนี้ไม่เอา เล็กไป
นี่ต้นเนี้ยเข้าไปตรวจดูหน่อยสิ
อ๋อ ต้นนี้ ต้นนี้ดูต้นนี้นะ โอ้ ต้นนี้ได้อยู่นะ ต้นนี้ได้อยู่ อ่ะ ขีด ขีด
ขีด ขีด
ต้นนี้เอาสองลูก
นี่ต้นนี้
ต้นนี้ไม่ได้ ต้นนี้ไม่ได้ ต้นนี้ เอาต้นนี้โอเค สูงยาวเข่าดี เอาขีด เธอเข้าข่าย ต้นนี้ล่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้ เอาต้นโน้น
ต้นนี้ โอ้ ต้นนี้ฉันปล่อยให้เธอโต
เดินไปแค่เข้า
เออ
เดินไปดูใกล้ๆหน่อยที
ไหน
เนี่ย ต้นเนี้ย
ไม่ใช่ต้นนี้ ว่าต้นนี้ โอ้ ต้นนี้โอเค โอเค ต้นนี้ให้เธอ 20 ลูก ขีด โอเค โอเค เธอสูงยาวเข่าดีนะกิ่งเธอยาว
ห้าลูก 10 ลูกพอนะครับ
กิ่งเธอยาว
ต้นนี้ด้วย ต้นนี้ด้วย
ต้นนี้นะ ต้นนี้กิ่งคู่โอเคนะ ต้นนี้กิ่งคู่นะ ขีด ขีดให้เธอ
เออ
เออ ให้คะแนนเธอนะ เบอร์ 1 เลยต้นนี้
นี่ล่ะ
เอ๊ะ ต้นนี้เธอกิ่งก้านกิ่งเธอก็หักนะ แต่ว่าเธอก็โอเค กิ่งก้านใหญ่ เดี๋ยวจะให้เธอสองลูก โอเค ขีด นี่
เออ เอาต้นนี้ไงนั่นล่ะ ต้นนี้ล่ะ ต้นนี้ก็เอา
เอาต้นนี้ก็ได้นะ ต้นนี้ให้เธอสามลูก โอเค หนึ่ง อ่ะ ขีดแล้วนะ
ขีดแล้ว
ขีดแล้วนะต้นนี้
โอ้ ต้นนี้แฝด ต้นนี้แฝด ต้นนี้เป็นยางไกลไปเลย ต้นนี้
ป่วย เบา ไม่เอา โอ้ ต้นนี้ก็ให้เธอนะ เอาขีด อ่ะ ต้นนี้เธอก็ได้ เธอได้อยู่ ต้นนี้เธอได้อยู่ กิ่งเธอสวย กิ่งเธอยาว โอเค ขีด มาอีก
อ่ะ เนี่ยต้นนี้นะ
อ่ะ ต้นนี้ก็ติดต้นนี้ก็ได้ อ้าว ขีดนะ ต้นนี้ให้เธอ เดี๋ยวจะให้ ต้นนี้ก็เอานะ ต้นนี้เอาสักสองลูก
กิ่งใหญ่เนาะ
กิ่งใหญ่ กิ่งเขาใหญ่เด้อ
โอเค ใหญ่มากเลยต้นเนี้ย
ได้ ได้ ต้นนี้ได้
ต้นนี้ล่ะ
ต้นนี้นะ ต้นนี้ได้เหมือนกัน กิ่งเขาสวย กิ่งเขาใหญ่นะ แขวนลูกได้
สรุปแล้วเอาเกือบหมดแล้วเนาะ <laughs> นนต้นนั้นใหญ่มากเลยอันนี้ ถ้าได้เท่าอันเนี้ย
โอ้ คืออยู่ ต้นนี้โอเค ตรงนี้ให้คะแนนเต็ม 100 เอาไปเลยนะ
ถ้าใหญ่อย่างนี้คืออยู่
ต้นนี้ขีดกัน ต้นนี้ได้ 100 เต็ม
เออ
นะ เดี๋ยวเราก็คัดดูก่อนเนอะ ต้นนี้ก็กิ่งสวย กิ่งใหญ่ พุ่มสวย
กิ่งไง กิ่งไง
เดี๋ยว
แต่ต้นเตี้ยไปหน่อยหนึ่ง แล้วต้นนี้ล่ะ
เตี้ยไม่เป็นไร เตี้ยไม่เป็นไร
ที่สวนเราทำต้นเตี้ย ต้นแคระ
เราเน้นต้นแคระ ต้นนี้ก็โอเคนะ แขนขาเขาใหญ่เด้อ
เออ
แขนขาใหญ่ โอเค
ต้นละลูกสองลูกเนาะ
ต้นละลูกสองลูก
พอได้ค่าปุ๋ย
ต้นนี้เหมือนกัน ต้นนี้เหมือนกัน
ขีดเลย ขีดเลย ได้ขีดเท่าไหร่ กี่ต้นแล้วเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน ได้ 10 ต้นละ 15 ละ
นี่ล่ะ ต้นนี้ล่ะ
ต้นนี้ เออ
เอา
เดี๋ยวขีดไปก่อน เดี๋ยวไปไล่เลือกอีกทีนึง
นู่น
กิ่งเขาใหญ่ กิ่งเขาใหญ่นะ
เออ
ตัวนี้ก็ได้ ได้
ต้นเตี้ย โอเค แต่กิ่งโต
แต่กิ่งเขาดูแขนเด้อ ดูแขนเป็นหลักทุกคนค่ะ ดูแขนเป็นหลักนะ
แขนมันเนาะ
แขนนะเราก็
โอ้ แขนคืออ้วนอ้วนแต่ว่า
ดูแขนนะ ดูแขนเป็นหลักนะคะ
อ้วนเถอะ
เตี้ยไม่เป็นไร แต่ขอให้แขนเขารับลูกได้
เออ
เออ ใหญ่ล่ำบึกเลยนะ โอ้ มีกล้ามเป็นมัดๆ อ่ะ
เออว่ะ ให้ต้นนี้ผ่าน แขนคืออ้วนเถอะวะ
ให้ผ่าน ให้ผ่าน ผ่านได้ ผ่านได้
เอ้ย ไปเปิดเบิ่งแขนอ้วนพร้อมจะออกลูกแล้ว
ดูแขนเป็นหลัก เพราะว่าท้องกิ่งเขาพร้อมที่จะมีลูกนะ
ท้องกิ่งไงวะ
เหมือนกัน ตัวนี้ก็ดูเหมือนกัน เอาแขนเป็นหลักเด้อค่ะ ทุกคนค่ะ จะดูแบบดูแขน โอเค ตัวนี้เอาอีก นะ ไล่เรื่อยๆ นะ ตัวนี้ได้
ต้นเตี้ยนะครับ ต้นเตี้ย
ตัวนี้ก็โอเคได้ แขนใหญ่
เราไม่ทำต้นสูงเนาะ อุ้ย กิ่งงามขนาดนี้
ตัวนี้ได้
กิ่งสวยมากเลยเนาะ
เราก็จะห้อยสักสองสามลูกนะ
เออ ว่าได้สังเกตกิ่งนะพี่น้อง มันโตวันโตขึ้น
อ๋อ ตัวนี้ตัวนี้ผ่านไป
เล็กเกิน เอา นี่ นี่ ต้นนี้ ต้นนี้ ต้นนั้นก็เล็ก
ตัวนี้ก็ผ่านไป
นี่ เอาต้นนี้
โอเค ต้นนี้ได้
เออ ต้นนี้ได้
ดูแขนเขาเนอะ
แต่ว่าต้นใหญ่ขนาดเลยต้นนี้เนาะ
ดูแขนเป็นหลักนะคะ เราจะเน้นดูแขน ดูแขนนะคะ ดูแขนนะ
เออ ดูแขน ดูกิ่งเอา
ดูแขน ดูกิ่งเด้อ
กิ่งใหญ่ ขีด
ขีด เอาละ
นี่ต้นเนี้ยทรงสวยเนี่ย
โอ้โห ตัวนี้ทรงสวยมาก ดูแขนเขานะ
แขนใหญ่ แขน
โอ้โห แขนสวยมาก
เออ
แขนสวยมากตัวนี้นะ รับลูกได้สบายเลยนะ
อ้วนๆ เลยนะ อ้วนตุ๊ปุ๊เลยเนาะ
ดูท้องกิ่งนะคะ พร้อมที่จะให้ลูกมากนะ สมบูรณ์มากๆ เลยนะคะ เอาเนี่ย ตัวนี้ล่ะ โอเคได้
อันนี้ก็ได้
กิ่งใหญ่กิ่งสวย
เออ ต้นน้อยแต่กิ่งใหญ่เนาะ
ใช่ เราเน้นกิ่งนะ เราเน้นกิ่งให้เขาแขวนลูกนะทุกคน
เออ
ต้นเตี้ย
นี่ ต้นนี้ นี่ต้นหนึ่ง
เราเน้นต้นเตี้ยนะคะ ทรงเตี้ย ตัวนี้ทรงสมบูรณ์มากเลยทุกคน
เออ
นี่ ดูแขน เราจะดูแขนเป็นหลักเลย นี่
ดูกิ่ง ดูนะ ดูกิ่ง เออ กิ่งใหญ่ตัวนั้นเนาะ ส่ำแขนนี่ตัวนี้
โอ้โห นี่
ต้นเล็กแต่กิ่งโต
ใช่ นี่อ่ะ ขีดแล้วค่ะ
เออ ต้นเล็กแต่กิ่งโต
ต้นนี้ล่ะ
ตัวนี้เล็กเล็ก
ต้นนี้เล็ก อ่ะ เอาไป
นี่ก็เล็ก หรือยังไงวะ
ต้นนี้ไม่เล็กนะ ดูแขนเป็นหลักเลย
นะ ดูแขนมันทำไมมันโตดีแท้
ดูแขนเป็นหลักนะคะ
เนาะ ดูเบิ่งเนี่ย
เราได้อยู่นะ
โอ้ ได้อยู่นะ สองสามลูก เนี่ย เอา ขีด ขีด ขีด
โอเค
ได้อย่างนั้น ต้นนั้นก็ได้ ต้นนั้นน่ะ
ต้นนั้นก็ได้ เอาขีดไว้ก่อน
ขีดเลย
เดี๋ยวค่อยเลือกทีหลัง อ่ะ ต้นนี้ได้ ต้นนี้ได้
ต้นนี้ได้
แขนขา กิ่งโต กิ่งก้านนะ
เออ ต้นนี้
ติ๊กเลย กิ่งโต ติ๊ก หนึ่ง ติ๊ก อ่ะ ติ๊กแล้ว
ต้นนี้ให้เป็นซัมเบิร์น
ต้นนี้
ต้นนี้ไม่ต้องเอาละมั้ง มัน
ต้นนี้มันหนอนเจาะอ้อม น่าจะ
เออ เว้นไว้ก่อน หนอนเจาะอ้อมนะครับ แล้วก็เป็นซัมเบิร์นนำ
ใช่ ต้นนี้ดู
แต่ว่ากิ่งก็ใหญ่ดีอยู่ แต่ว่ามันเป็นซัมเบิร์นเนาะ
มันเป็นแล้วก็กิ่ง ไอ้โดนหนอนนะ โดนหนอนทำลายนะ เดี๋ยวไม่เอา ไม่เอา
บ่เอา บ่เอา ตัวนี้ล่ะ
นี่แน่ ต้นนี้นี่
ต้นนี้ไอ้โย่ง ไอ้โย่ง
เออ ไอ้หนูโย่งอ่ะ
ตัวนี้อีกต้นหนึ่ง
สูงยาวเข่าดีนะ เออ สูงยาวเข่าดี กิ่งทรงสูงนะต้นเนี้ย
ทรงสูง โอเค ทรงสูง
เอาสัก 10 ลูกเนาะ
เออ
เอาสัก 10 ลูกอ้าว
นี่ต้นนี้ล่ะ
โหย ต้นนี้ ต้นนี้
<coughs>
ก็พุ่มสวยนะ แขนยาว โอ้โห แขนขายอด
แขนขายุดยอดเด้อ ว่ามันกิ่งหน่อยๆเด้อ ต้นเล็กแต่กิ่งโตเด้อ
ตัวนี้กิ่งโอเคเลยนะ เพื่อนๆ
โอ้ กิ่งนะ
กิ่งนี้กิ่งใหญ่มาก
นี่เห็นบ่นี่พี่น้องเอ้ย
มันใหญ่เท่าแขนฉันเหรอเด้อ พี่น้องคะ
ใหญ่ส่ำแขน
เนี่ย สามารถห้อยได้ 10
คันบ่เอาลูกปีนี้ก็
จะเอาลูกปีใด
จะเอาลูกปีใดเนาะ <laughs> เอาไว้ก่อน พ่อสอนไว้
นะคะ เออ อ่ะ เดี๋ยวไล่ดูกิ่งให้หมดทั้งสวนก่อน ว่าเราจะได้สักกี่ลูก แล้วต้นนี้ล่ะ ต้นเตี้ยเนี่ย
ต้นนี้ไม่เอาหรอก มันเล็ก
ต้นนี้เอาไว้ก่อนเนาะ
เออ เพราะว่าตรงนี้มันห่างดี เอาไว้มันต้นใหญ่
เอาไว้ให้มันต้นโต
เออ ต้นนี้ก็เอาได้แล้วแม่
ต้นนี้
มันฟื้นหมดแล้ว เห็นไหมยอดมันน่ะ
ต้นนี้
ปีที่แล้ว 10 ลูก
ต้นนี้ปีที่แล้ว 10 ลูกนะ
เออ ก็โทรมนิดนึง
โทรมนิดนึง เดี๋ยวปีนี้
เพราะว่าเราไม่ได้ เขาไม่ได้คัดไป
แต่ว่าโดยรวมแล้วโอเคสวยแล้ว
เออ มาแล้ว มา
แล้ว น่าจะให้น้องสักห้าหกลูกก็ได้นะ
เออ 10 ลูกก็ได้ เพราะว่าเขาเคยแบก
ก็เคยแบกแล้วนะ
ตัวนี้ นี่ต้นนี้
ต้นนี้ก็ได้เหมือนกัน
แน่ ต้นนี้ โอ้ย
แขนนะคะ ดูแขน ชอบแขน
ต้นเล็กอยู่ แต่ว่าแขนนี่เกือบซ้ำต้นเนาะ เบิ่งเนี่ย
แขนการห้อยลูกดูท้องกิ่งนะคะ ทุกคนพร้อมที่จะ
เฮ้ย ท้องมันอ้วนๆเหรอเนี่ย
เขาพร้อมเนี่ย งดน้ำอาทิตย์หนึ่งนี่ปะ คิดว่านะ
ท้องมันอ้วนๆแล้วเนาะ ท้องกิ่งอ่ะ เขาดูท้องกิ่งดิเนาะ
เขาดูท้องกิ่ง แต่ถ้า
ไอ้ต้นนั้นล่ะ
ต้นนี้เอาไว้ก่อน ต้นนี้ดูโทรมมากกว่าเพื่อนเพราะว่า
นี่ล่ะ ต้นนี้ล่ะ
ต้นนี้ให้ไปเลย
โอ้ ต้นนี้กิ่งแม่กิ่งใหญ่ว่ะ
ต้นนี้กิ่งใหญ่กิ่งสวย
เออ
จัดไปเลย 20 ลูก
เออ ปีที่แล้วไอ้กิ่งเล็กๆเราก็ยังแขวนได้ตั้ง 10 ลูกเนาะ
ต้นนี้หนอน ต้นนี้ไม่ให้เพราะว่าหนอนกินอ้อมต้นเอาไว้
อ๋อ ต้นนี้หนอนกิน นี่ ใช่ นี่ ต้นนี้ล่ะ
ต้นนี้โอเค ได้เหมือนกัน ทุกคนคะ ดูแขน
ขีด
ดูแขนนะ ดูแขน
เออ ดูแขน
เราจะดูแขนเป็นหลัก
ดูกิ่ง ดูกิ่ง <laughs> ต้นนี้ปีที่แล้ว 10 ลูกเนี่ย
ตัวนี้แบก 10 ลูกเหมือนกัน
เออ 10 ลูก
ปีนี้ก็จะให้ 10 ลูก โอเค
ปีนี้ก็เอาแค่ 10 ลูกพอ
อ๋อ ไม่ต้องเอาเยอะนะ
อย่างมาก 15 ลูกเนาะ
อย่างมาก อย่างมาก
15
ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้ปีที่แล้วเจ็ดลูก
อันนี้เจ็ดลูก
ปีนี้เอา 10 ลูกไป
ปีนี้เอาขึ้นมา 10 ลูก ตัวนี้มาเป็น 15 ลูก
เออ ขีดนะ
เออ
ตัวนั้น เออ ยัง
ยัง ยัง
ตัวนี้ก็ ตัวนี้ที่จริงไอ้พวกข้างนู้นเราก็ขีดเอาอยู่นะ แต่เอาไว้กัน
ฮะ ขีดเลยตัวนี้ ขีด ขีด
ขีดเหรอ
เออ
เอาไหม
เอา เอา เพราะเราไม่ทำให้มันต้นโต
เออ
เพราะว่าเราจะทำให้มันเป็นต้นแคระ
นี่มาถึง
อ้าว
นี่ มาถึงต้นมูซันคิงนะ
มูซันคิงต้องเอาอยู่แล้ว
ตัวนี้น่ะ ให้มูซันคิงไป 20 ลูก เพราะลูกเขาเล็ก ขีดเลย
เอา 10 กว่าลูกก็ได้
10 กว่าลูกนะ นะ
เออ เพราะว่าอายุน้อยอยู่
ไม่แน่นอนนะว่าจะได้กี่ลูก
เออ แต่มันติดเท่าไหร่ เอามันเท่านั้นล่ะ
ใช่ <laughs> แล้วต้นนี้ล่ะ อายุยง
เล็กเล็กเล็ก
เอานี่
เราเลือกเอาต้นโตเด้อพี่น้อง กับเราไม่ได้โหดหรอก
เออ ต้นนี้ก็ยัง
เพราะว่าเราก็หาทุนต่อปีต่อไปเนาะ
ใช่แล้ว
เนี่ย ต้นเนี้ยก็เอาเนี่ย ขีดเลย
โอ้ ตัวนี้นี่ ตัวนี้โอเค ได้ ตัวนี้ได้ แขนได้
เออ นี่แขวนได้อยู่ กิ่งเท่าแขนแล้วเนาะ
โอเค แขนได้
เออ เราจะไปเอากิ่งแบบไหนเนาะ
ต้นนี้ล่ะ
ต้นนี้ไม่เอา เล็กอยู่
เอานะ ต้นนี้ก็เล็กอยู่
เราจะเลือกเอาต้นใหญ่ๆ โตๆ แขน
เราจะเอาแต่ต้นที่มันใหญ่ๆนะคะ
บึกๆ หน่อยสมบูรณ์
ทุกคนคะ
ถ้าแขนไม่สมบูรณ์เราก็ไม่เอา
นี่ ตัวนี้น่าจะได้นะเนี่ยสูงยาว
ตัวนี้
ได้อยู่ เข่าดี ได้อยู่ ได้อยู่
ไปดูซิว่า ดูแขนเขาก่อน
ดูเลย
โอ้โห
ดูแขนนะ นี่
แขนเขาเริ่มเทิ่มเลยนะครับ
ดูแขนขาของเขาใหญ่เด้อค่ะ
แขนขาใหญ่
แขนขาใหญ่
ต้นเล็กแต่แขนใหญ่ กิ่งใหญ่
เราจะดูแขนเป็นหลักนะ
เออ
เราจะดูแขนเป็นหลัก ค่ะ ตัวนี้กระดุมนะ ตัวนี้กระดุม เราอาจจะไม่เอานะ เดี๋ยวรอก่อนดีกว่า
เห็นเขาว่ามันต้องได้อายุถึงจะ
เนาะ
มีนวล มีลูก ลูกมันถึงจะมีไอ้
5-6 ปีใช่ไหม
เออ มันถึงจะมีไอ้ไส้
เออ
ต้องอายุ
เดี๋ยวเราไม่เอา 6 ปี แต่เราเอาต้น
อันนี้ 4 ปีนะกระดุมเนาะ
4 ปีไม่เอานะคะ
โตมากเลยเด้นี่
ยังไม่เอานะคะ
ทำไมยังไม่เอา ยังไม่ต้องขีดเด้อ เอาแต่หมอนทองพอ
ไม่เอาใช่ไหม
กับมูซังคิงเนี่ยต้นเนี้ย
อ๋อ ดี เอาต้นนี้ดีกว่า
โอ้ย งั้นน่ะ ต้นนี้กิ่งใหญ่เด้อ
นี่ทุกคนคะ ต้นนี้ดูกิ่ง
เออ
เราจะดูกิ่งเป็นหลักนะคะ ทุกคนคะ ดูกิ่งเด้อค่ะ สามารถที่จะห้อยลูกรับน้ำหนักได้
เออ ขีด ขีด
ขีด ขีด
ต้นนั้นล่ะ ต้นนั้นก็ขีด
โอ้ย ต้นนี้ก็โอเคเลย
เออ สบาย สบาย
อันนี้สบายสบายนะ ห้อย 10 ลูก
ขีด ขีด ขีด
โอเค เธอได้ไปแล้ว 1 คะแนน อ่ะ ต้นนี้
เออ โอ้ ต้นนี้
ต้นนี้ก็ได้
กิ่งไงตัวนี้ ตัวนี้
ตัวนี้กิ่งใหญ่มาก
เออ กิ่งใหญ่มากเลย
ตัวนี้กิ่งใหญ่นะ ตัวนี้สูงยาว
เห็นป่ะเนี่ย
โอ้ย เบิ่งมือ เบิ่งกิ่งเพิ่น พี่น้องคะ
ไม่ใช่กิ่งเล็กๆเด้อที่เราจะเอาเนาะ
เออ เอาขีด
ขีด 4 ปีแต่กิ่งใหญ่เด้อ ต้นเล็กแต่กิ่งโตเนาะ
ตัวนี้เราเอาหรือยัง
นับแล้ว นับแล้ว นี่ไงต้นเนี้ย
เออ ตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็ได้
ขีด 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 อุ้ย ตัวนี้มากิ่งใหญ่ครับ
ตัวนี้กิ่งใหญ่ เราจะดูกิ่งเป็นหลักก่อน
เออ เข้าไปดูซิว่ากิ่งใหญ่ขนาดไหน
โอ้ย ดูเลย มาดู มาดูข้างในเลยนี่ ดู
โอ้ ตัวนั้นใหญ่กว่าแขนเจ้าตัวนั้น
ดูสิ
โอ้ นี่กิ่งตัวเนี้ย เนี่ย
ดูกิ่ง
ใหญ่กว่าแขนเจ้าอีก
ดูค่ะ
เออ บ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้อง ต้นน้อยๆอยู่ แต่ว่ากิ่งอ่ะ โอ้ย บ่ต้องเว้าถึงเลยเนาะ
มันห้อยแบกลูกได้เลยนะคะ ทุกคนคะ แค่ต้นละ 10 ลูกนี่สบายเลย
สบาย
สบายค่ะต้นนี้
<laughs> นี่ต้นนี้ล่ะ
ต้นนี้เหรอ
ต้นนี้ก็เอา เอา เอา
อ่ะ เอา เอา
เออ ต้นไหนที่มันตามสภาพเนาะ เอาสองสามลูกก็ได้ตัว
ใช่ ต้นนี้ล่ะ เอาไหม
ขีดเลย
ก็น่าจะได้อยู่นะ สองสามลูก นี่ต้นนี้ล่ะ ต้นนี้ก็ได้
ขีดเลย ขีดเลย
ต้นนี้นะ ได้อยู่นะ กิ่งใหญ่จน
ได้ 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 ได้
ได้อยู่ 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 จะนับไล่ดู
ได้ประมาณกี่ต้นแล้วเนี่ย
ตัวนี้เหรอ เดี๋ยว 10 20 30 40 50 แล้ว
50 ต้นละ
50 แล้ว อันนี้ตัวนี้ล่ะ
นี่ล่ะอันนี้ก็เอา
นี่ก็เอาละ
โอ้ย สูงยาวเข้าดีปานนี้บ้องเลยเบิ่งนะ
ดูกิ่งเขาสิ เธอดูกิ่งเขา
โอ้ กิ่งงามเนาะ
กิ่งสวยนะ
นี่แหละเขาว่าเอา เราตัดแต่งกิ่งให้กิ่งน้อยๆไว้
ใช่
กิ่งมันจะได้โตๆ
กิ่งได้
ตัวนี้เอาอีกว่าที่เตี้ยนี่
ไม่ ไม่ ตัวนั้นเตี้ยไม่เอา
เออ
ตัวนี้กับตัวนี้มันไล่กันหรือเปล่า
ไล่กันเลย
ไม่เอาเนาะ
แต่ว่ากิ่งโคตรใหญ่
แต่ว่ากิ่งสวยนะ ไม่แน่ เดี๋ยวอาจจะเป็นรุ่นน้องไม่เอา
เออ กิ่งโคตรใหญ่อ่ะ
ดูต้นนี้
ไปเบิ้ง เข้าไปเบิ้ง
โอ้โห ต้นนี้นะ สบายเลย 20 ลูกอ่ะ
ตัวนี้บ่ต้องห่วงดอก
โอ้ย
อันนี้เอา ตัวนี้ดู 10 ลูกได้สบาย
ดูแหนงข้างใน เดี๋ยวเรารอให้มันสมบูรณ์สะสมอาหารแล้วค่อยตัดออก
เนี่ย
อ่ะ ขีด ขีด
อู้ย กิ่งตัวนี้งามคักเนาะ
สวยมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ดูกิ่งเป็นหลักเลยนะคะ
กิ่งละหน่วยนี่สุดยอดเลย
แต่ถ้ากิ่งขนาดนี้เราก็ไม่เอาหรอกนะ แต่ว่าดูเขา ดูกิ่งใหญ่มาก
ตัวนั้นไอ้ขีดยังตัวนั้นน่ะ
ตัวนี้ยัง ตัวนี้ยังนะ ตัวนี้ยังไม่ได้
บ่รอเด้อพี่น้อง ไม่รอ <coughs> เราไม่รอนะครับ
ไม่รอนะคะ
เราต้องการเห็นลูกนะครับ
<laughs>
อนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน
ใช่ อนาคตเป็นสิ่งไม่แน่นอน เราก็เลือกเอาแต่ต้นที่มันใหญ่ๆ นะคะ
แล้วต้นนี้ล่ะ โอ้ ต้นนี้ก็งามเด้นี่
แต่ต้นไหนที่มันไม่ใหญ่เราก็ไม่เอา
ต้นนี้กิ่งพุ่มงามขนาดเลย
โอ้ ตัวนี้เอาได้ ได้ ได้ โอเคเลย
เข้าไปดูซิ เข้าไปดูซิ กิ่งสวยขนาดไหน
โอ้ย ดูกิ่งสิ ดูกิ่ง
อันนี้เรามาตรวจดูว่าจะเอาไอ้ เนี่ย
ดูกิ่ง
เราจะมาตรวจดูว่าจะได้กี่ต้นเด้อ
ใช่ เราจะมาตรวจแล้วเราก็จะมาเช็ค เราก็จะมาดูกิ่งนับกิ่ง
ไอ้ต้นนี้ยังไม่ขีดเด้นี่
ต้นไหน ต้นนั้นเหรอ
ต้นนี้แตกใบอ่อน
อ๋อ
นี่ ตัวนี้ก็ขีดเลย
โอ้ ตัวนี้ได้ ได้เหมือนกันนี่
ขีด ตัวนี้ ขีด
โอเค สวย สวย
ขีดเลย
แน่
เราไม่รอนะครับ เราจะเอาไว้ก่อน
ตัวนี้ก็ได้เหมือนกัน นี่ นี่
เออ นี่ก็ได้
ตัวนี้ก็ได้นะ
โอ้ บ่ได้จะได้ต้นใหญ่ปาน
ได้ ได้ ได้
ต้นนี้ก็ขีดเลยเนี่ย เนี่ย ต้นนั้นเหรอ ต้นนี้แตกใบอ่อนใหม่นะครับ
เอา เอา
เพลี้ยไฟลงเด้อ เมื่อคืนเราจัดการแล้ว
เอา เอาต้นนั้น
ถ้าเราไม่รีบนะครับ
นี่ ใบเราก็จะเสีย นี่ต้นนี้ โอ้โห กิ่งแบบนี้นะ
โอ้ ต้นนี้ได้หลายหน่วยเลย
เอาสัก 30 ลูกไป
ต้นนี้แหละต้นนี้ปีที่แล้วได้สองลูก
ว่าไป ต้นนี้
ร่วงหมด
ต้นนี้ปีที่แล้ว
ให้น้ำเยอะ
ก็ได้สองลูก เดี๋ยวปีนี้จะเอาสัก 15 ลูกนะคะ
ให้น้ำเยอะเกินเนาะ
เราเข้าใจน้ำแล้ว เนี่ยต้นเนี้ย
ต้นนี้เอาไหม
ตัวนี้เอาค่ะ เอา ดูแขนขาดูกิ่งนะ สวยงามมาก
กิ่งไง
กิ่งสวยนะ
ต้นเล็กแต่กิ่งโต
สวยสวยเอานะ เอา
เบิ่งกิ่งเด้อพี่น้อง
กิ่งสวยมากเลย
แขวนลูกได้แบบจุกๆเลยนะครับ
ดูนะ ขึ้นได้แล้ว
บายเลยต้นเนี้ย
ต้นนี้สบายเลย
ไป
อุ้ยทุกคนดู
โอ้โห
กิ่ง ดูกิ่งนะ
ต้นเล็กแต่กิ่งโต
อ๋อ ดูกิ่งนะคะ นี่ดูแขน
ขีดเลยต้นนี้เอา
ตัวนี้เอาสัก 20 ลูกแล้วกัน
<laughs>
เอาตัวนี้นะ ตัวนี้นั่งได้เลยนะทุกคนค่ะ
เออ ตัวนี้นั่งได้แล้ว
ตัวนี้นั่งได้สบายเลย กิ่งโตมาก
เราจะนับนะว่าจะได้กี่ต้นนะครับ
ใช่ เราจะลองนับดู ลองนับดู แล้วไอ้ทรงสูงนี่ล่ะ เอา
โอ้ ไอ้แมงเจาะ แมงมอดเจาะอีกแล้ว หรือหนอนนี่แหละ
มอดแน่นอนแหละค่ะทุกคน
ต้นนี้มันโดนเจาะเยอะเลย ข้างบนก็มีแม่
นี่
เออ
นี่รอยมอดนะคะทุกคน
เออ นี่เห็นไหม มอดหรือไอ้หนอนนี่แหละ
มอดแหละ ดูหอย
ข้างบนก็มี โอ้ ไป
โอ้
เดี๋ยวค่อยเอาบันไดมาจัดการมัน โอ้ ต้นนี้ล่ะ
แต่ว่ามันหายไปแล้วดิ
อ่ะ ก็มันโตมันขาดแล้วมันก็หนีแล้วเนาะ นี่ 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 ต้นเนี้ย
โอ้ย ต้นนี้นะ ไม่เอาได้ไง
ต้นเนี้ย
ไม่เอาได้ไงคะทุกคนค่ะ
เออ
เอาค่ะ ขีดก่อน
ขีด ขีด
นี่เดี๋ยว ขีดแล้ว
อ่ะ ตัวนั้นล่ะ
ตัวนี้เหรอ โอ้ย ตัวนี้ก็ไม่พลาด ตัวนี้ไม่พลาดได้ไง นี่ สวย เอาค่ะ
เอา
ขีดเลย
ขีด ขีด
ขีดเลย ขีดเลย ตัวนี้
ไหนดูสิ
นี่
นับดูซิมีกี่อันละ
10 20 30 40 50 60 70 ละ
70 ละ
70 นี่ต้นนี้
ต้นนี้เอา ขีด
ต้นนี้เอาค่ะ ต้นนี้เอา เราจะเช็คกันเป็นต้นๆ แบบนี้เลยนะคะ
จะได้เป็น 10 ลูกเลยแหละ
ใช่ เราจะเดินเช็คกันเป็นต้นๆ แบบนี้เลย
ได้เป็น 10 ลูกแน่นอน
นี่ต้น อิ้วยุ้ยกระโดดต้นเต้น ตกหลุม
เออ
ตัวนี้ก็เอานะ
ต้นนี้ก็เอา ต้นเล็กเนี่ยกิ่งโต
ต้นเล็ก
ตัวนี้ล่ะ
ตัวนั้นก็เอา
ตัวนั้นเอา ต้นนู้นก็เอา นู้น ขีดเลย
เอา เราไม่เข้า
นั่นสองต้นนะ ขีดไปเลยสองอัน
สองต้นนะ
สองต้น
ไอ้ต้นนี้ขีดยัง
เอา ก็บอกให้ขีดแล้วไง นี่ต้นที่แล้วนี่ ปีนี้ ปีที่แล้วได้สี่ลูกเนาะ
อ๋อ นี่ ปีที่แล้วได้สี่ลูก ปีนี้
ขีด ขีด
ปีนี้ขอ 10 ลูกแล้วกัน
จะขีดยังต้นนี้
ขีดแล้วค่ะ
เออ ก็ขีดสามครั้งไง
ตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้ไอ้นกกระจิบบอก
แต่ตัวนี้นกกระจิบหรืออะไรนี่แหละ
ยังไม่เอาลูกหรอก
ยังไม่เอาหรอกนะคะ
เพราะว่ามัน อู้ ต้นหนึ่งอะ ต้นหนึ่ง
นู้นนะ
เออ ฝั่งนู้นน่ะ
เดี๋ยวไล่ข้ามไปฝั่งนู้นเลย
เออ ขีดหนึ่ง แล้วต้นนี้ขีดหนึ่ง
ตัวนี้อีกหนึ่งนะ
แล้วก็ตัวนี้อีกหนึ่ง
ไหนตัวนี้เหรอ ตัวนี้อีกหนึ่ง
แล้วก็นี่อีกหนึ่งเนี่ย
ไหนตัวนี้ตัวนี้ก็โอเคนะได้สักสองลูกก็เอาตัวนี้
สองลูกสามลูกห้าลูกนะครับ
แล้วก็ตัวนี้ด้วย
ตัวนี้อีกหนึ่งนะครับ
ตัวนี้เอาสัก10นะ
โอ้ตัวนี้ไงวะ
ตัวนี้เอาสัก10เนาะ
ตัวนี้เอา10ลูกได้
เพราะว่าสูงยาวเขาดีนะ
ปีที่แล้วเราไม่ต้นใหญ่ขนาดนี้เราเป็นได้10ลูก
โอ้ยเล็กกว่านี้อีก
เล็กกว่านี้นะ ยังได้นะ
4 ปีแล้วยังไงก็ได้ตัวนี้ก็ได้นี่ตัวนี้
ตัวนี้ก็ได้อีกขีด
ตัวนี้ก็ได้นะขีดเลย
ขีด
เลยนะโอเค
ตัวนี้ก็ได้
ตัวนี้ก็ได้
ขีด
ตัวนี้ก็ได้นะ
แล้วทางนู้นล่ะ
ทางนี้ได้อยู่ต้นนึง
หนึ่งสอง
ได้ไหม
สองต้นเอาแค่สองต้นพอขีดแค่สองเพิ่มสอง
เพิ่มสอง
เรามาจบต้นนี้ก็ได้
หมดแล้วไหม
ลองมานับดูที
ลองมานับดู
นี่แหละเอาต้นนี้แหละ
มานับดูนะคะทุกคน
ขยับโน่น
มาเลยมาเลยมาเลย
ในร่มนะ
มานับกันดูนะ
นะ
มานับกันดูนะคะ นี่นะคะที่สวนเราก็จะได้ประมาณนี้เดี๋ยวนับดูก่อนนะ 5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 55 60 65 70 70แล้วเท่าไหร่75 80 85 90 93นะคะ
ประมาณ93ต้น
ประมาณ93ต้น
เอาเท่านี้แหละเนาะเพราะว่าน้องอายุน้อยอยู่แล้วก็เลือกเอาแต่ต้นที่มัน
93ต้นนะคะ โอเค
เลขสวย
เลขสวยนะ93เนาะ
93เลขสวยมาก
สวยนะคะได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วค่ะ
รอติดตามผลงาน
โอเคค่ะ รอติดตามผลงานจากสวนเกษตรไร่มหัศจรรย์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า